ไม่กันแบบไม่เสียดายไม่อ่ะไม่ทิ้งไม่เองไม่ไม่เอาไม่เองแหละมันจะไม่จริงไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไหมลูกจะได้ไม่จริงไม่กันแบบไม่ต้องไปเสียดายทั้งไม่ทั้งไม่ไหมไม่ทิ้งไม่เองไม่ไหมก็นทิ้งตัวไม่ไหมเอง ไม่ไม่เอาไม่เองทิ้งตัวทิ้งเองไม่เอาตัวไม่เอาเองจะได้คลายออกคลายออกคลายทิ้งคลายออกคลายทิ้งคลายออกคลายทิ้งคลายออก พร้อมดูพร้อมรู้พร้อมเห็นเนี่ยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เป็นการพร้อมดูพร้อมทั้งพร้อมเห็นพร้อมนอกพร้อมในดับลาบพร้อมดูพร้อมรู้พร้อมเห็นเป็นการ